คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำสุภาพ และมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับคนที่มีอายุต่ำกว่า1ปีขึ้นไป คนที่มีอายุต่ำกว่า1ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
私の中に潜むプリゾナー永遠に愛の名のもとに。歴史の
ฮัลโหลเคสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมเฟรมคุงครับแบบ สาระมีด้วยเหรอ ใน channel นี้อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้จะเน้นสาระแน่นๆนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีสาระนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนการโหลด cursor mouse นะครับ คนอาจจะงงนะครับว่าจะเป็นยังไง มันก็คือตัวที่มันเลื่อนๆขยับขยับอยู่ในจอเราเนี่ยแหละครับ ที่เป็นเมาส์นะครับ ก็ถ้า วันนี้เราเบื่อกับเมาส์กากๆแบบนี้ธรรมดาธรรมดามันไม่ได้ไง มันไม่โอเค เรามาเปลี่ยน เขียนตามผมเมื่อกี้นะครับ cursor mouse anime Windows 8.1 นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีให้เลือกนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ขออภัยครับ ก็ไปที่ Anime Cursor 4 U นะครับ แล้วก็นี่ครับมีอันน่ารักเต็มเลย ไม่ใช่ละ ก็จะมี ถ้าคนที่ ผมเป็นแฟนคลับ แคนนาดครับ ก็ใช้แคนนาด อันไหนสวยๆก็เลือกครับ แต่ตอนนี้ยังไม่โหลดครับ สมมุติบางคนชอบแบบ Death Note อะไรอย่างเงี้ย ก็กดเข้าไป แต่ผมชอบแคนนาดไง สุ่มอันแรกเลย สมมติ ผมโหลดมาเสร็จแล้ว โหลดกดโหลดตรงไหนนะ ไม่ได้เตรียมมาก่อนด้วยสิ ทำไมอ่ะ ผมว่ามันเปลี่ยนกันดีกว่าครับ เขียนว่านี่ครับ ถูกแล้วนะครับ เขียน อย่างนี้นะครับ หรือถ้าคุณ เจาะจง ผมเมคาคุ ซิตี้ แอคเตอร์ มันก็จะมี นี่ครับ เอเนะเมาส์เอเนะ เมาส์ชินทาโร่ เมาส์ผมไม่มี ไม่เป็นไรใช้เมาส์ชินทาโร่ก็ได้นะครับ เอาทำไมสำเนียงเปลี่ยนไป กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ลาก ไอ้ตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวที่เนี่ยมาข้างหน้าแล้วก็กด แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ โอเค แล้วก็กดไปที่ Relation นะแล้วก็ไปที่ Change Mouse Point นะครับ อันนี้เป็น Save as นะครับไม่ใช่ Save as สิ แน่นอน ไปที่ Save as อ่ะกดที่ Browse คราวนี้เราเซฟไว้ที่ไหนก็กดไปครับ ของผมเซฟไว้หน้า Desktop นะครับ ก็มันจะอยู่เป็น cursor นี่ ของผมเป็นเมื่อกี้รูปเลยนะ รูปชี้ปกติใช่ป่ะ ก็จะเป็น normal นี่ กด apply เปลี่ยนยังไงก็ได้ครับ ตามที่เขาสั่งมา นี่ครับเราก็จะได้เมาส์แบบ ไวใสอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ก็ได้นะครับ ของผมก็จะเป็น อันนี้ครับ browse เป็น desktop นะครับ เราก็มาที่นี่โคโนฮะนะครับ ก็เปลี่ยนไปจึ๊บ ไม่เท่เลย ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าดีแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเซตทั้งอันนะครับ ใช้ของชินทาโร่บ้าง ฮิบิยะบ้างนะครับ ก็ มาวันนี้มาแบบสั้นๆใช่ไหม4 นาทีเอง ทำตามผมนั่นแหละ ก็ใครชอบกดไลค์ ใครอยากดูอีกกดซับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ช่วงหน้าจะมีอะไรไปดูกัน